ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายสินค้าให้ดูเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น bridge หรือสะพานสายของกีตาร์ไฟฟ้าประเภท stat stat นะครับ ทรง stat พวก Fender อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็หนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยน็อตหกเหลี่ยมสำหรับปรับตั้ง saddle นะครับ แล้วก็มี น็อต เกลียวปล่อยสำหรับยึด ตัวนี้นะครับให้ สอง สี่ ห้า ตัวนะครับ ทีนี้ เอ่อ เพื่อนๆอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะแล้วกีตาร์มันมันก็มีมาให้อยู่แล้ว แล้วทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยน ถูกไหมครับ ผมก็คิดอย่างนั้นตอนแรกพอผมสั่งมันมาแยกแล้วผมจึงได้รู้ว่า งานมันผิดกันนะครับ ของเดิมคือผู้ผลิตกีตาร์เขาก็ สำหรับกีตาร์รุ่นเขาก็พยายามลด cost เขาก็จะสั่ง สำหรับเกรดที่ว่ามันรองลงมานะครับ ซึ่งพอพอผมถ่ายเพื่อนๆดูก็จะดูตามไปนะครับว่า ความหนาความเงาความเคลือบ อะไรต่างๆเนี่ยครับ มันเนียนกว่า ถามว่าแล้วมันช่วยอะไร ไอ้ตัวนี้ชัดเจนนะครับ ถ้า เพื่อนๆเจอปัญหาว่าสายขาดบ่อยนะครับ saddle พวกนี้มันคม นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นชุด อัปเกรดอย่างเงี้ยมันจะไม่มี มันจะเนียนนะครับ งานมันจะเนียนมันก็จะ ช่วยแล้วก็เรื่องของความสวยงามมองแล้วก็ดู ดูโอเคครับ ดูว่าเออมันเกรดดีขึ้นนะครับนะครับวันนี้ก็จะมา ถ่ายให้เห็นเนื้องานกันนะครับ สวัสดีครับ